เอาละครับ สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับ เบ็คที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้จะพามารีวิวรถให้ดู หนึ่ง คันนะครับ เป็น Ford Ranger XL Plus สี่ ประตูนะครับ เป็นกระบะยกสูงตัวเริ่มต้นสี่ที่เป็น สี่ ประตูนะครับของ Ford นะครับ ราคาจำหน่ายตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ ติดตั้งชุดแต่งเป็น Hamer ชุดเหล็กรอบคันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าติดอะไรเพิ่มเข้าไปบ้างนะครับ มาดูในส่วนของฝากระโปรงก่อนเลยครับ เป็นอันนี้เป็นฝากระโปรงติดเข้าไปนะครับ เป็นสกู๊ปนะครับ สกู๊ปฟิตนะครับ สีขาวกับสีดำด้านนะครับ คงไม่มีใครทำสีขาวตัดกับสีเหลืองนะครับ อันนี้ เป็นตัวแรกก็จะเป็นสีสีขาวนะครับ อันนี้ ชุดไฟนะครับก็โคมเดิมของ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ เอาไป custom ใหม่ ให้เป็นชุดไฟมัดแต่งนะครับ ชุดไฟมัดแต่งก็จะจะมีครีบฉลามนะครับสามครีบไฟ daylight แบบตัวตัวไข่ปลานะครับ แล้วก็ โปรเจคเตอร์นะครับ เป็นวงแหวนแบบสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ ลูกแก้วข้างในก็จะเป็น Devil Eye นะครับ ที่เปิดไว้ให้ดู กระจังหน้านะครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้ากระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ กระจังหน้าอันนี้มันจะแข็งแรงกว่าที่พวกอยู่ตามชุด F นะครับ เป็นของแท้จากศูนย์ครับ อันนี้มีไฟ แอล อี ดี สีขาวสามดวงนะครับ ฟอนต์คำว่า Ford ก็จะเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะครับ แบบนี้ ตัวหนังสือพวกนี้เราเลือกทำสีได้นะครับ ว่าชอบสีแบบไหน ที่ติดเพิ่มเป็นไฮไลท์โดดเด่นของคันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะครับ ก็จะมี ประกอบด้วยห่วงแดงนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับลากจูงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นยางนะครับ กรอบป้ายทะเบียนก็ปรับองศาขึ้นลงได้นะครับ อันนี้ แล้วก็ในตัวนี้ก็จะมีเป็นไฟมาให้นะครับ เป็นไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็ที่เปิดอยู่นี่ก็จะเป็นเปิดไฟฉุกเฉินอยู่นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ มันจะติด แบบนี้นะครับ ในตัวนี้ มาต่อที่ด้านข้างบ้างครับ ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับ ขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับ เป็นหมุดหลอกนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ อันนี้ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กสิบแปดนะครับลายมาเวลนะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีหมุด ไอตัวเงินเงินนี่นะครับเป็น มาเวลนี่คือจะมีสามลายให้เลือกนะครับมีเป็นสีนี้นะครับแล้วก็สีดำล้วนแล้วก็สีขีดแดงขีดเงินอะไรก็มีให้เลือกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเป็นยางฮันคุกนะครับ ไดนาโป เอ ที สอง นะครับยาง all terrain นะครับซีรีส์ยางสองหกห้า สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับอันนี้ ไฟครอบกระจกแต่ง แอล อี ดี นะครับนี่ครับเปิดไฟผ่าหมากไว้อยู่นะครับมันก็จะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดไฟผ่าหมากมันก็จะวิ่ง สวยงามแบบนี้เลยนะครับโดดเด่นนะครับเห็นแต่ไกลชัดเจนนะครับอันนี้ พอเวลาเปิดประตูนะครับก็จะมีไฟสองเท้าด้วยนะครับด้านล่าง มีประโยชน์นะครับสำหรับ ไว้ขึ้นลงรถตอนกลางคืนนะครับ ข้างบนนะครับก็ติดตั้งเข้าไปนะครับเป็นราวหลังคานะครับสีดำด้านนะครับ ราวหลังคานี่ติดกาวอย่างเดียวนะครับไม่ได้เจาะรถนะครับใช้งานไม่ได้ติดแค่สวยงาม แล้วก็ที่ติดเข้าไปก็เป็นพื้นฐานของทุกคันนะฮะก็จะมีกันศาสตร์มีฟิล์มมี เบ้ามือเปิดต่างๆนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับของ Ranger กันรอยนะครับ ครอบมือเปิดครอบฝาถังก็เป็นสีดำด้านหมดนะครับสติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์อย่างที่พูดหลายๆคลิปนะครับมีให้เลือกเยอะนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรูปของแดงเอ้ยของดำมานะครับ แล้วก็เป็นชื่อลูกค้าเองนะครับอันนี้ สติ๊กเกอร์มีให้เลือกเยอะนะครับ แล้วก็ดูที่ roll bar หลังครับเป็นของ Outlander นะครับตัวสี่ขาแบบขาเอ่อตัวขายาวสี่ขานะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับอันนี้ แข็งแรงนะครับใช้งานได้จริง ไฟท้ายนี่ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแทบทั้งคันนะอันนี้ ไฟท้ายก็เปลี่ยนเป็นไฟรุ่น Smoke วี หนึ่ง นะครับอันนี้ วี หนึ่ง นี่คือมันก็จะเป็นรูปตัว C นะครับ นี่เห็นไหมฮะ รูปตัว C เหมือนหรือว่าปีกนกแล้วแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ อันนี้คือเปิดสเต็ปไฟที่เป็นไฟฉุกเฉินไว้นะครับไฟผ่าหมากไว้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ฝาท้ายกระบะก็เป็นสติ๊กเกอร์นะครับรูปรูปยาง ลายยางเหยียบนะครับ Ranger ฟอนต์ Ranger ขนาดใหญ่นะครับเบ้ากัน แผ่นรองฝาท้ายปลายดาบนะครับ มาถึงกันชนท้ายดีกว่ากันชนท้ายกันบ้างกันชนท้ายก็เป็นของ Outlander นะครับ กันชนท้าย Outlander ก็จะมีห่วงนะครับมาให้สองห่วงแดงนะครับห่วงลากจูงไว้สำหรับสำหรับลากนะครับ มาให้สองห่วงแล้วก็จะมีบอลนะครับ บอลลากเรือนะครับสีเงินนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับอันนี้ แล้วก็ ไฟส่องกับทะเบียนไฟถอย แอล อี ดี สีขาวนะครับมีมาให้นะครับ แล้วก็มี การติดตั้งหน้าจอเข้าไปด้วยนะครับใน เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้คือหน้าจอตัวนี้ก็จะมี กล้องถอยหลังมาให้ด้วย
กล้องถอยหลังไม่ได้ติดนะ
เออกล้องมองหลัง ไปเดี๋ยวพาไปดูภายในต่อหน้าจอนะครับก็แน่นอนนะครับเปลี่ยนนะครับเป็น ชื่อก็บอกเลยนะครับว่า Android นะครับหน้าจอเดิมของ เอ็กซ์ แอล Plus นี่คือ มันจะฟังวิทยุได้อย่างเดียวนะครับไม่รู้ใส่แผ่นซีดีได้เปล่านะครับ แต่นี่เราเปลี่ยนเลยเป็นหน้าจอ Android นะครับอันนี้เราเปิด เอฟ เอ็ม อยู่นะครับ หน้าจอตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับแค่ต่อบลูทูธเอ้ยต่อ Hotspot นะครับแล้วก็ ต่อ Hotspot เข้าไปที่หน้าจอนะครับแล้วก็สามารถเลือกเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ YouTube ดู Netflix เปิด Google Map นะครับอะไรตรงนี้อะไรดูได้หมดนะครับที่จอตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยน รถ เอ็กซ์ แอล Plus ทั่วไปที่เปลี่ยนสองอย่างก็จะเป็นสองอย่างนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าจอนะครับเบาะหนังอันนี้ก็ เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเดิมๆมาจากโรงงานจะเป็นเบาะผ้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนเบาะเบาะกับจอนะครับภายในนะแล้วก็จะมีกล้องนะครับติดให้ลูกค้านะครับ โอเคภายในก็ติดเพิ่มประมาณนี้นะครับ เอาละครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถยนต์ Ford นะครับสามารถติดต่อสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อต่างๆไว้นะครับในคลิปในด้านล่างคลิปนะครับ ก่อนจะไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ผมหน่อยนะครับคลิปหน้านะครับผมจะเอา Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ดูต่อนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ